ฮัลโหลทุกคน อาร์ตเองฮะ นี่วันนี้ก็มีแขกรับเชิญด้วย นี่ครับ นี่น้องภูมิหลาน ครับ
เอ้าทำไมทำไม ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
ทำไมทำไมมันใหญ่
นี่น้อง
ไหนล่ะลูก
อ๋อแมทอ๋อแมทมันใหญ่เหรอ
แมทใหญ่ก็
เดี๋ยว
ติ้งนิวเดี๋ยวหมุนให้
โอเค ทักทายทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย
ครับสิลูก
ทักทายคนดูหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่เอ่อ
สะ
วัดพระธาตุพนมครับเราไปไหว้พระธาตุพนมกันไปเจอกันที่นู่นครับ ตอนนี้ฮะเรามาถึง วัดพระธาตุพนมแล้วฮะแต่ก็ต้องใส่แมสป้องกันด้วยฮะ เพื่อความปลอดภัยทุกคนครับผม อ่า เตรียมดอกไม้เตรียมดอกไม้จะทำบุญนะครับผม อ่าจบก่อนอ่า
เดี๋ยวนะของอีเวฟ
เว็บไหน
อีชื่ออะไรวะอีภู เออ
พุทธังเอาสตังใส่ตู้
โอเคครับ โอเคครับผม เอาละเราได้ดอกบัวและธูปเทียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้อง เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะ นี่ฮะ ทางเข้า ข้างในนี้นะฮะ อ่านี่เราเข้ามาข้างในแล้วครับ
บูชาขององค์พระ อาจารย์ก็
และตัวผมนะฮะก็ได้เอ่อมาถึงรูปปั้นปีนักษัตริย์ครับผมซึ่งผมนั้นเกิดปีม้าครับผม โอเคนี่ฮะ รด รดรดน้ำเข้าไปครับผมนี่ฮะส่วนใครที่เกิดปีไหนก็รดน้ำได้นะครับผม อย่างผมนี่เกิดปีม้านะครับ โอเคครับ โอเคฮะ หลังจากที่เราออกจาก พระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามากันที่ วัดมรุกขนครนะครับ นี่ วัดสวยมาก สวยมากเลยครับ
แต่ว่าหนักเป็นหินแล้ว
เออ
อุ้มไม่ไหวอะ
อ๋อนี่มีข้างในใช่
โอ้เสา
แต่ก่อนที่จะเข้าไป ข้างในตัวเจดีย์กันนะฮะ ก็ต้องใส่แมสป้องกันด้วยครับ ตามนี้ครับ โอเคฮะ เราจะเข้าไปข้างในกัน นี่ อู้ สวยมากเลยครับ
พระธาตุมรุกขนคร
นี่พญานาคครับ พญานาคตรงนี้ อ่าครับ นี่คือทางเข้านะครับผม ที่เราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะ โอเคครับ เข้าไปกันเลย โอ้ ว้าว ข้างใน มีองค์พระ เต็มไปหมดเลย สวยมากครับ สวยมากเลย บรรยากาศ ข้างในตอนนี้คือแบบว่ามันเย็นมากอะตอนนี้
อะไรอะไรโดนอะไร ไปโดนไปโดนแดดอยู่วัด
ไปไปทางไหนต่อดีนะ
จะละลาย
ไปไปทางนี้แล้วกัน อันนี้สาสามารถเก็บภาพได้นะครับผม อันนี้เดินไปทั่วๆเลยแล้วกันนะครับผม ใครที่แบบว่าดูคลิปนี้อยู่ก็ ก็คงได้บุญได้กุศลมากเลยนะฮะ โอเคครับผม แล้วก็เดินไปทั่วก่อนเลย คือคือแบบว่าเย็นมากเลย ไป
Okay. Yeah.
โอเคฮะ หลังจากที่เราออกจากวัดมรุกขนครแล้วแล้วทีเนี้ยผมรู้สึก
เว้าหยอกเฉยๆได้ว่าเออเจ้าอยากกินเผ็ดๆเจ้าก็ย่ำมาเผ็ดในตู้เย็นกินก่อน
หิวแล้ว หาอะไร หิวแล้ว ก็เลยมาอยู่ที่ร้าน ร้านอะไรนะฮะ
อ๋อ ซุ้มริมเขื่อน
ร้านซุ้มริมเขื่อนครับ
ตำบลอาสามารถอำเภอเมืองนครพนม
อ่าอยู่ที่ร้านซุ้มริมเขื่อนนะครับผมมาดูเมนูกันดีกว่าครับผม
ริมแม่น้ำโขงลูก ริม
ว่าว่าอะไรบ้างว่ามีอะไรบ้างครับ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
จากเมนูนี้ก่อนนี่คือเมเมนู
ร้อนร้อนจ๋าไฟเข้าแต่มันไม่เดือดอะจ้ะ
ได้ได้ครับ
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
เมี่ยงเมี่ยงปลาทอดนะครับผม
ร้อนแล้วครับร้อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนหม้อให้ก็ได้
นี่
เออเปลี่ยนหม้อซะ
อันนี้ที่จานผมนะฮะ
เพราะว่ารอตั้งนานนะ
นี่กินกินคู่กับขนมจีนนะฮะ
ไฟเข้าแต่มันไม่เดือด
มันมันเพิ่งสิ้นที
เนี่ยร้อน
โอเคฮะ
มันได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้มันเป็น
หิวแล้ว กินกัน
ได้
ว้าว
มาแล้วใช่ไหม
อร่อยสุดๆเลยฮะ <laughs> โอเคครับผม
โอ้
ไม่ได้กิน
ไลค์ไลค์เลยครับผม
เอาโอเคขึ้นแล้ว
ไม่ได้กินหรอก มันน่าจะมี กระบวยก่อน
กระบวยตักน้ำ
โอเคมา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 ป้อนมา
คือมันยังไม่นี่ไงเพราะร้านเพิ่งเปิด
คุณหนูจ๋าอยากอยากได้อยากได้อยากเจอ
ขอขอกระบวยขอกระบวยตักได้ไหม
ขอขอถ้วยใหญ่ๆ
สองอัน
หมูย่างแดดเดียวมาเลยจ้าอ้าว
อันนี้หมูใช่ไหมคะ พอแล้วพอแล้วค่ะ
อ้าว เอาไปทางนู้นไหมลูกอ่ะไปทางนู้น
เฮ้ยเราจิกชิ้นหนึ่งได้ไหมเนี่ย
จิกเลยจิกเลย
อันนี้
น้องปื้มกับน้องภูมินี่แหละ
ไอพี่บอลเจ้าถิ่นหลงไม่หลงหรอก
ไม่รถยังอยู่ รถอยู่แต่ตัวไม่รู้ไป
เพื่อนเพื่อนเขาทำงานอยู่อาสามารถเยอะ แถวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นคนแถลงข่าวช่วยคุณตาด้วยดิ
ให้เอมมันเป็นเลขาทำบัญชี
เดี๋ยวทำบัญชีรับจ่ายให้
สาเหตุที่ลุงทูลถูกลอตเตอรี่อ่าสามสิบล้านเนี่ยเพราะว่า
แล้วก็ จะจะ list จะ list รายชื่อหลานให้หมดเลยทุกคน กี่คนกี่คน
ปื้มกินอะไรยังลูกปื้ม โอ้ยอยู่ข้างหน้าเนาะเอา
อืม
Okay. Yeah.
โอเคฮะท่านผู้ชม
สองโลเลี้ยว
หลังจากที่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วนะฮะทีนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อเลยนะฮะสถานที่ต่อไปคือบ้านลุงโฮจิมินห์นะครับ ไปเจอกันที่นู่นนะครับผม บ๊ายบายดิบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์นะฮะ ก็เหมือนเดิมก็ต้องใส่แมสป้องกันโควิดด้วยนะฮะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปฮะเราข้ามสะพานไปแล้วกัน อึ๊บอุ้ย ไป ขึ้นไปได้ฮะ ถอดถอดตรงไหนอ่ะ อ๋อครับ โอเคครับ จะต้องถอดรองเท้า อ่าฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ ลุงโฮจิมินห์นะฮะ นี่คือประเทศเวียดนามนะฮะ
คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะเรา มาเก็บบรรยากาศรอบๆนะครับผม ซึ่งบรรยากาศก็คือบ้านไม้เล็กๆครับผม ก็คือว่าภายในบ้านไม้จะมีรูปของคุณลุงโฮจิมินห์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้คือเราเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็คือจะมีรูปของบ้านพักของคุณลุงโฮจิมินห์ข้างในนี้ฮะ ก็จะมีห้องนอนนะครับผม แล้วภายในบ้านหลังนี้ผมก็ มีเอ่อรูปเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ข้างในห้องก็มี ของเครื่องใช้ต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับคุณลุงโฮจิมินห์นะครับผม โอเคฮะ ได้เวลากลับแล้ว
โอเคฮะ เราจะออกจากอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์แล้วนะครับ เราจะกลับ ค่ายพยอดกันนะครับ จะไปเจอกันที่นู่นนะครับผม